สวัสดีค่ะ พวกเราสี่คนมาจากโรงเรียนบางบัวทอง มัธยมศึกษาปีที่ 5 ดิฉันชื่อนางสาวเข็มจิราพลเสน
ดิฉันชื่อนางสาวอรอนงค์ วงศ์บุญเหลือ
ดิฉันชื่อนางสาวพัชราภา ทิปัญโญ
ดิฉันชื่อนางสาวณนิชา ดอกสวย วันนี้พวกเราสี่คนจะมาทำการทดลอง ชัวร์ก่อนแชร์ ว่าทำยังไงถึงจะคงความสดของผักชีได้นาน
วิธีการทดลองที่ 1 การไม่ล้างผักชี ขั้นตอนที่ 1 นำผักชีที่เตรียมไว้ใส่ในกล่อง 2 ปิดฝากล่อง
วิธีการทดลองวิธีที่ 2 การล้างผักชีด้วยน้ำเปล่า ขั้นตอนที่ 1 ตวงน้ำใส่บีกเกอร์ให้ได้ปริมาตร 1,000 มิลลิลิตร 2. นำผักชีที่เตรียมไว้ลงไปล้างและแช่ไว้เป็นเวลา 5 นาที 3. เมื่อแช่ครบเวลาตามที่กำหนด ให้นำผักชีเข้ากล่องและปิดฝา
Gets kick.
วิธีการทดลองวิธีที่ 3 ล้างน้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มสายชู ขั้นตอนที่ 1 ตวงน้ำใส่บีกเกอร์ให้ได้ปริมาตร 1,000 มิลลิลิตร ขั้นตอนที่ 2 ตวงน้ำส้มสายชูปริมาตร 15 มิลลิลิตร เทลงผสมกับน้ำในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 3 นำผักชีที่เตรียมไว้ลงไปล้างและแช่ไว้เป็นเวลา 5 นาที ขั้นตอนที่ 4 เมื่อแช่ครบตามเวลาที่กำหนดไว้ ให้นำผักชีเข้ากล่องและปิดฝา
และทำการทดลองนี้ซ้ำอีก 3 รอบ หรือเรียกอีกอย่างว่า 3 ซ้ำ แล้วนำกล่องที่ได้จากการทดลองทั้งหมดไปแช่
จากการทดลองเก็บผักชีทั้งหมด 3 แบบ คือ แบบไม่แช่น้ำ แบบแช่ด้วยน้ำเปล่า และแช่ด้วยน้ำเปล่าผสมน้ำส้มสายชู โดยทำการแช่เป็นเวลา 5 นาที เก็บในตู้เย็นเป็นเวลา 10 วัน ผลปรากฏว่า การที่เก็บผักชีโดยไม่ผ่านการแช่น้ำ ผักชีจะมีการเหี่ยว ดำคล้ำ และเน่าเสียมาก เนื่องจากผักชีจะมีการหายใจและการคายน้ำออกมาตลอดเวลา จึงทำให้เซลล์ของผักชีเหี่ยวลง เรียกว่าพลาสโมไลซิส ในขณะที่ผักชีที่ผ่านการแช่น้ำและผักชีที่ผ่านการแช่น้ำผสมน้ำส้มสายชูมาก่อนนั้น ผักชีจะยังคงสดไม่เหี่ยวเฉา มีส่วนที่ดำคล้ำและเน่าเสียน้อยกว่าการไม่แช่น้ำ เนื่องจากน้ำและน้ำผสมน้ำส้มสายชูนั้น เป็นสารละลายไฮโพโทนิก เมื่อผักชีถูกแช่ในสารละลายไฮโพโทนิก จะเกิดการออสโมซิสของน้ำในสารละลายเข้าสู่ในเซลล์ผักชี ทำให้เซลล์ของผักชีเต่งเรียกว่าเอนโดสโมซิส เมื่อผักเกิดการหายใจและคายน้ำจึงทำให้ผักชีเหี่ยวน้อยกว่า และเมื่อเปรียบเทียบความดำคล้ำและเน่าเสียของผักชี ระหว่างผักชีที่ผ่านการแช่น้ำและผักชีที่ผ่านการแช่น้ำผสมน้ำส้มสายชูมาก่อนนั้น จะเห็นว่าผักชีที่ผ่านการแช่น้ำผสมน้ำส้มสายชู จะมีความดำคล้ำและเน่าเสียน้อยกว่าผักชีที่ผ่านการแช่น้ำ เนื่องจากน้ำส้มสายชูมีคุณสมบัติเป็นกรดและมีฤทธิ์กัดกร่อน อาจเข้าไปทำลายจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่อยู่บนผักชี ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้มีผลต่อการเน่าเสียของผัก เมื่อจุลินทรีย์ถูกกำจัดไปจึงทำให้การดำคล้ำและเน่าเสียของผักชะลอตัว และเกิดน้อยลงนั่นเอง
สรุปผลการทดลอง การเก็บผักชีด้วยการแช่ผักชีในน้ำหรือสารละลายก่อนจะนำเก็บเข้าตู้เย็น จะช่วยคงความสด ลดการดำคล้ำ และการเน่าเสียของผักชีได้นานกว่าการไม่แช่น้ำหรือสารละลายเลย โดยการแช่ผักชีในน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูนั้น จะช่วยคงความสด ลดการดำคล้ำ และการเน่าเสียได้นานกว่าการแช่ผักชีในน้ำ
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ